โรงเรียนบ้านโคกสง่านางาม ตั้งอยู่ที่หมู่ 6 บ้านโคกสง่า ตำบลทรายมูล อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น มีพื้นที่บริการ 3 หมู่บ้าน คือบ้านโคกสง่าหมู่ 6 บ้านนางามหมู่ 4 และบ้านหนองบัวบานหมู่ 5 ทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด 91 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 8 คน ปรัชญาของโรงเรียน คุณธรรมนำวิชาการสืบสานภูมิปัญญา อัตลักษณ์ของโรงเรียน มีจิตสำนึกรักและภูมิใจในท้องถิ่น เอกลักษณ์ของโรงเรียน เรียนรู้วิถีท่องเที่ยวชุมชนคนบ้านงู
ครับ ผมนายณัฐวุฒิชีกว้าง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโคกสง่านางาม กลุ่มโรงเรียนหนองกรุงทรายมูล ตำบลทรายมูล อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 4 โรงเรียนบ้านโคกสง่านางาม ได้ดำเนินการจัดการบริหารการศึกษาโดยใช้ระบบวงจรคุณภาพ PDCA เน้นการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน ซึ่งโรงเรียนบ้านโคกสง่านางาม ตั้งอยู่ในชุมชนที่มีแหล่งเรียนรู้ที่สำคัญ คือแหล่งท่องเที่ยวโดยชุมชน หมู่บ้านงูจงอาง ดังนั้นเพื่อให้การจัดการเรียนการสอนของบุคลากรและการดำเนินการของโรงเรียน ตอบสนองนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ ทางโรงเรียนจึงมีการส่งเสริมสนับสนุนให้ครูและบุคลากร พัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะชีวิต ทักษะอาชีพ และมีทักษะการคิด ผ่านการเรียนรู้ด้วยการบูรณาการการใช้แหล่งเรียนรู้ในท้องถิ่นของสถานศึกษา คือหมู่บ้านงูจงอาง ในกลุ่มสาระการเรียนรู้ต่างๆ โดยใช้หลักสูตรท้องถิ่นของสถานศึกษา ที่ร่วมกันจัดทำขึ้นด้วยความร่วมมือจากผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกภาคส่วน
วิสัยทัศน์ของโรงเรียน ภายในปีการศึกษา 2565 โรงเรียนบ้านโคกสง่านางาม มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา พัฒนาทักษะอาชีพจากวิถีชุมชน เน้นมีความรู้คู่คุณธรรม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยการบริหารจัดการแบบมีส่วนร่วม โรงเรียนบ้านโคกสง่านางาม ดำเนินงานตามนโยบายสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 4 ในการบูรณาการแหล่งเรียนรู้ในชุมชน ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง และกลุ่มสาระการเรียนรู้ต่างๆ สู่กระบวนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning เพื่อการพัฒนาสมรรถนะผู้เรียน ทักษะอาชีพ และการคิดผ่านการจัดการเรียนรู้โดยใช้หลักสูตรท้องถิ่นโรงเรียนบ้านโคกสง่านางาม ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช 2551 ฉบับปรับปรุงพุทธศักราช 2560 เรื่อง หมู่บ้านงูจงอาง King Cobra Village โรงเรียนได้ดำเนินการจัดทำและปรับปรุงหลักสูตรท้องถิ่นของโรงเรียน เรื่องหมู่บ้านงูจงอาง โดยการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน ทั้งคณะครู บุคลากร ผู้อำนวยการโรงเรียน คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ทรงคุณวุฒิ และศึกษานิเทศก์ เพื่อให้ได้หลักสูตรท้องถิ่นที่สนองความต้องการของผู้เรียน ชุมชน และผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง โรงเรียนได้นำหลักสูตรท้องถิ่น เรื่องหมู่บ้านงูจงอาง มาบูรณาการในการจัดการเรียนการสอน โดยการบูรณาการสอดแทรกในกลุ่มสาระการเรียนรู้พื้นฐานทั้ง 8 กลุ่มสาระ ในบางเนื้อหาตามความเหมาะสม และใช้กิจกรรมการเรียนรู้ตั้งแต่ระดับป.1 ถึงป.6 โดยกำหนดกรอบเนื้อหากิจกรรมไว้ 4 เนื้อหาหลักดังนี้ หน่วยที่ 1 ประวัติหมู่บ้านงูจงอาง ประกอบด้วย ประวัติความเป็นมาของหมู่บ้านงูจงอาง วิถีการดำรงชีวิตและสภาพชุมชน ขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมที่เกี่ยวข้องกับงู การเรียนรู้จากการไปสอบถาม สัมภาษณ์ ปราชญ์ผู้รู้ในชุมชน ศึกษาจากสถานที่จริง ด้วยวิธีทางประวัติศาสตร์ หน่วยที่ 2 วิถีคนเลี้ยงงู ภูมิปัญญาการเลี้ยงงู ประกอบด้วย ความรู้เกี่ยวกับงูจงอาง ภูมิปัญญาด้านการเลี้ยงงู งูจงอางและงูชนิดอื่น ๆ ข้อมูลจำนวนการเลี้ยงงูจงอางในชุมชน การประยุกต์ใช้หลักเศรษฐกิจพอเพียงสู่การเลี้ยงงูจงอางอย่างยั่งยืน หน่วยที่ 3 สืบสานว่านพญางู เชิดชูภูมิปัญญาสมุนไพรท้องถิ่น ความรู้เกี่ยวกับพืชว่านพญางู ผลิตภัณฑ์สมุนไพรว่านพญางู ภูมิปัญญาท้องถิ่น เช่น การทำยาหม่อง การทำสเปรย์สมุนไพร หน่วยที่ 4 การแสดงงู นำสู่วิถีท่องเที่ยวโดยชุมชน เรียนรู้ระบบการบริการการท่องเที่ยวหมู่บ้านงูจงอาง อนุรักษ์และสืบทอดศิลปะการแสดงโชว์เกี่ยวกับงู การฟ้อนรำเซิ้งงู การชกงู โรงเรียนได้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ การดำเนินกิจกรรมการบูรณาการการใช้แหล่งเรียนรู้ในชุมชน โดยใช้หลักสูตรท้องถิ่นของโรงเรียน เรื่อง หมู่บ้านงูจงอาง ทั้งในระดับกลุ่มโรงเรียนหนองกุงทรายมูล และระดับเขตพื้นที่การศึกษา จากผลการดำเนินกิจกรรมพบว่าผู้เรียนสามารถนำความรู้และทักษะที่ได้มาพัฒนาต่อยอดในการทำผลิตภัณฑ์จากสมุนไพรในท้องถิ่น เช่น การทำยาหม่องสมุนไพร การทำสเปรย์แอลกอฮอล์สมุนไพรว่านพญางู ทั้งในการนำไปแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียน และทำเป็นผลิตภัณฑ์จำหน่ายเพื่อสร้างรายได้ สามารถเรียนรู้สืบทอดศิลปะการแสดงประกอบงู ทั้งการฟ้อนรำเซิ้งงู และการชกงู ซึ่งสร้างรายได้เป็นอาชีพที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว นอกจากนี้ จากการบูรณาการการใช้แหล่งเรียนรู้ในชุมชน ผ่านการจัดการเรียนรู้ตามหลักสูตรท้องถิ่นของโรงเรียน เรื่องหมู่บ้านงูจงอาง พบว่าการที่ผู้เรียนได้เรียนรู้จากตัวตน ภูมิหลัง ชุมชนและท้องถิ่นของตนเอง ได้เรียนรู้จากสื่อที่เป็นของจริง สถานที่จริง บุคคลที่เป็นคนในชุมชนของตน ความเป็นรากเหง้าของตนเอง จะทำให้ผู้เรียนเรียนรู้ได้อย่างมีความหมาย รู้จักตัวตน และความเป็นชุมชนของตนเองมากยิ่งขึ้น เข้าใจ ซาบซึ้ง และเกิดจิตสำนึกรักหวงแหน เห็นคุณค่า มีความภาคภูมิใจ และอยากมีส่วนร่วมในการพัฒนาและอนุรักษ์ชุมชนและท้องถิ่นของตนเองต่อไป
ขอเชิญทุกท่านมาเที่ยวหมู่บ้านงูจงอางนะคะ